โหไม่น่าเลยเนาะ
นางสาวน้อย เรื่องใหญ่แล้วเนี่ย เมียเพื่อนไปเธอไปดีกว่า
เฮ้ยเรื่องอะไรล่ะ
เอาเมียเรามัดรวมไป
อุ้ย
ทรงศักตะกะกฤษฎีกัง การศึก ปรึกษา สะสาง ส่งมอบนอบน้อม เป็นจอมนาง สอดส่องช่องทางหลีกถอย นี่โชคชะตา ชาตะ ให้เจ้าเป็นจารัง สตรี เพื่อผัวพ้นภัย มีกลายเป็นผี ตนพร้อม ยอมพลีล่วงพลอย ขอการันตี ขอตีตรวน ผัวเจ้า สมควรเข้าคุก เบาบางทางทุกข์ นำสุขประทับ กลับถึงเมืองปั๊บ จับปล่อย ประสงค์ทองทัน ฝันทอง ขอให้เจ้าจง เอ็นจอย
ฉันจะทำให้เต็ม
ข้าหวังว่าเจ้าจะกลับมาทันเวลานะรำพึง
ลำพึงไปมึงไปดีกว่า
เมียคงจากไป ไม่ถึงปี ไปทำหน้าที่ หญิงไทย ชื่อของหญิง คงยิ่งใหญ่ ทำเพื่อชาติไทยไม่ถอย ถึงชีพรอยลา ยังจะรัก คงบันทึก ลงบันทัด ชื่อคงหอมหวาน ยามอ่านประวัติ ทำเพื่อจอมราชเกินร้อย จะกลับมาเคียง ผัวเพียงอีกครั้ง ให้ผัว จงตั้ง ตาคอย
น่าสงสารเนาะ
ข้าวใหม่ปลามัน
คนมันกำลังรักกันอยู่
มึงน่าไปแทน
แต่กำลังจะไปตักเตือนร่างกาย หัวใจฉันจะบอกที่พี่ไตรภพตลอด
ไปไม่ได้แล้วกูติดบวช
กลัวตัวเองเหรอ
โลก
มีความสุขไม่นานนี่เองกลับทุกข์ซะแล้ว
บูรพกษัตริย์ ท่านตรัสสั่ง ชีวิต ต้องพังล้มพับ หมดทางโต้แย้ง ถูกแทงยับ มันถูกเขาสับ เขาซอย ท่านมา ที่จุด ฉุดดวงใจ ผัวยืนใจหาย
ฉันจะกลับมานะ
โหยหา ทั้งที่รัก ต้องจากรา โอวาสนา เราน้อย อย่าลืมขนาย ตักเคยที่นุน ลืมอกอุ่นๆแอบอิง เกิดอุปสรรค พรากทุกสิ่ง มันถูกเขายิง ยับย่อย จำคำพี่ไว้ อย่าลืมอ้อมกอดของพี่3 เดือนเท่านั้น จะต้องรีบกลับมา
ฉันจะกลับมาไม่รอฉันนะฉันจะกลับ
แม่สงสารเขา
ใจผัวแทบหลุด นั่งสุดลง
พี่ไตรภพ
เป็นพระประสงค์ องค์กษัตริย์ เมียจงรับใช้ ตายเพื่อชาติ อย่ายอมเป็นทาส
เคยจับดาบจับปืนฉันจะอยู่ยังไง
คนถอย
ต้องได้กลับมา
มันถูกเขายัน วันวิปโยค ช่วยทำเพลงโศก ทยอย
ตัดใจแต่เพื่อนเขาไปทำเพื่อชาติ
ใช่
พี่ไตรภพ ห่างกันครั้งนี้จะเป็นแต่เพียงร่างกายเท่านั้น หัวใจฉันจะฝากไว้ที่พี่ พี่อย่าลืมฉันนะ ถึงฉันจะไม่เคยกำดาบคอนทวน แต่ฉันจะกลับมา แต่ฉันขอร้องอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น พี่ช่วยไปส่งฉันที่ประตูเมืองนะ ฉันขึ้นมาไม่เป็น
ได้น้อง
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะขึ้นมาไปถึงเมืองได้ยังไง นะพี่นะ
ไปเถิด ขอให้เจ้ารอดปลอดภัยกลับมา พี่อยู่ตรงนี้ จะขอสวดมนต์ไหว้วอนคุณพระ ให้คุ้มครองเจ้าเมียรักของพี่
ไปพวกเรา
ไปส่งหน้าประตูเมือง
ไปส่งที่หน้าประตูเมือง
ไป
โชคดีนะปลอดภัยและรีบกลับมานะน้องนะ ไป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 พวกเรา
ไป
ไปไป
ทำใจเย็นๆนะเพื่อนนะ
ใจเย็นๆเขาไปเพื่อประเทศ
นู่นไงนู่นไง
มาแล้ว
จะตามทันหรือเปล่า
ลำพึงโชคดีนะน้อง
โอ้ย โอ้ยนี่อย่าไปเข้าไปใกล้ เดี๋ยวมาดีด
โชคดีนะ
โชคดี
ไม่เคยขึ้นม้าด้วยนะ
โอ้นั่นน่ะสิ
ขอให้มีโชคมีชัยกลับมานะน้องนะ
ระวังตัวให้ดีนะน้อง
เกาะแน่นๆ
อกมนมอง ยืนมองเมีย
ใจลำบากว่า
ใจผัว ระเหีย
ระวังให้ดีน้อง
ร้องไห้
โชคดี
ก่อนจากลา น้ำตาไหล พี่ยืนใจหาย ห่วงหา หัวอกชอกช้ำมองงามชื่น เมื่อส่ง เมียขึ้น อาชา
พี่ส่งได้แค่นี้นะน้องนะ
รักษาตัวด้วยนะน้อง
พี่อยู่ตรงนี้
ห่วงว่า
จะขอคิดถึงเจ้าทุกลมหายใจลำพึง ปลอดภัยกลับมายอดรัก
น้ำตา ไหลพราก จากอกพวง เสมือนเอาตัว ไปตาย
จะได้กลับหรือเปล่าเนาะ
ปวดร้าวราง น้ำตาไหล เห็นผัว ร้องไห้ ครวญหา ใจมีอ่อนล้า ขอลาละโลก ตัดใจ เมียบอก
โชคดีนะน้อง
เห็นไหมน่ะ
แล้วกลับมาหาพี่นะ
ลำโพงพี่พามาส่งแล้วน้อง
พี่จะรอ
3 เดือนคงไม่นานเกินรอยอดรัก
รักษาตัวด้วย
พี่จะรอวันเจ้ากลับมา
เป็นห่วงม้าสิ
ทำใจดีเข้าไว้ เขาไปเพื่อประเทศชาติ
พี่ใจพอง
แล้วกลับมาหาพี่นะ
กูขาดเขาไม่ได้เพื่อน
ใจเย็นๆนะเพื่อนนะเข้าใจ
จะรอด
นี่เขาไปแล้วไปดีไปทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเราอีก3 เดือนเองเขาก็กลับมาแล้ว
กำลังข้าวใหม่ปลามัน
เข้าใจ
กูยังไม่ได้บทสืบสกุลเลย
เอานะ เนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วได้อยู่ด้วยกัน
พระรักษานะน้อง
จะร้องไห้ทำไมเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปตายสักหน่อย
มึงก็รู้ ว่าเมืองของจักรพรรดิพนมไพร
เดี๋ยวก็กลับมา
ท่านเกียรติสตรีเป็นที่สุด
จะร้องทำไมเรา
ลำพึงไปที่นู่น
เดี๋ยวกูก็ร้องกลับหรอก
เปรียบเสมือนเดินทางเข้าสู่หนทางแห่งมรณะ
อย่าเพิ่งไปคิดมากลำเพิงคงจะไม่เคราะห์ร้ายขนาดนั้นหรอก
จากกันเลยนะ
คนดี พระเจ้าย่อมคุ้มครอง
ไม่สงสารน้องเหรอ
สารสิไปเขาได้ปะล่ะ ขี่ม้าไปจะถึงเมืองเขาหรือเปล่า
เกาะแน่นๆนะ ลำพู แล้วกลับมานะกลับมาหาพี่นะ
ลำพู ลำพูเว้ย ลำพู
ลำพึง ลำพึง ลำพึง
ใจเย็นๆใจเย็นนะเพื่อนนะ
ลำพึง
ลำพู ไหวไหมน้อง
ลำพึงก็เข้มแข็ง
จะไปหาเจ้า ลำพึง
แข็งใจน้องไปสู่ถึงเมือง เอาชัยชนะกลับมาเมืองเราให้ได้
สาธุคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลำพึงด้วย
พี่ใจพอพี่ใจพอ
ลำพึง
ลำพู
ขาดเจ้าไม่ได้ลำพึง ลำพึง ไม่
แม่ทัพ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ธิดาสาวมีสุข เพราะเกิดเป็นลูกจอมราช สดใสเสมือน แสงเดือนที่สาด ประทับ บนอาจสุขสันต์
เมื่อรุ่งอรุณ ยามเช้า เมื่อสายลมพาวพัดพา ช่างหอมแต่กลิ่น บุพา ที่ ลมพัดพาง เลยผ่าน ช่างส่งกลิ่นหอม มาไม่หยุด หอมมังจากอุทยาน
ถอยบังคมให้ไปครับพระพี่นาง
ได้จ้ะน้องจ้ะ
หม่อมฉันถวายทั้งสองพระองค์ด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิด
หม่อมฉันถวายบังคมเพคะ
น่ารักจริงๆเลยพระพี่นางไปข้าง
ทำไมเหรอน้องหญิง
เรื่องหม่อมฉันทุกพระทัยจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องเสด็จพี่จักรพรรดิพนมไพร ทำไมกัน ต้องสั่งห้ามพวกเราเข้าเฝ้าตลอด ไม่รู้ว่าเกียรติอิรสตรีมาจากหนใด ใครกันทำให้เสด็จพี่เป็นเช่นนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเสด็จพี่น่ะ จะรักผู้หญิงเมื่อไหร่เหมือนกัน
เอ๊ะ ทุกข์ใจจังเลยเนาะเมื่อไหร่จะมีพระมเหสี
มาถึงไหนแล้ว
ใจเย็นๆเพคะพระบิดา
กับเขาสักที วันนี้ดอกไม้สวยจังเลยนะ
ขอโทษเถอะนะจ๊ะ
สวยจังเลยเนาะ
พวกคุณทั้งหมด
ตายจริง
ใครอ่ะคือฉันขอรบกวนสักหนึ่งอย่างจะได้ไหม
เดี๋ยวก่อน สถานที่นี้คืออุทยานหลวงเป็นเขตห่วงห้าม คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต เธอคงไม่ใช่คนแผ่นดินนี้ใช่ไหม
ฉันเป็นคนแผ่นดินนครพรหม คือ ฉันรู้แล้วแหละว่าเป็นอุทยาน แต่ว่า ฉันอยากจะถามสักหนึ่งอย่างเท่านั้นว่าแผ่นดินนี้ มันเป็นแผ่นดินใดกันจ๊ะ
แผ่นดินของเสด็จพี่จักรพรรดิพนมไพรจ้ะ
แผ่นดินจักรพรรดิพนมไพร
ดูแล้วไม่ใช่คนเมืองเรานะไหมคะ
ใช่น่ะสิ
เสด็จพี่ถ้าอย่างนั้น
เราเองคือพระคณิษฐาของเสด็จพี่จักรพรรดิพนมไพร
อุ๊ยคือข้าเอ้ย คือหม่อมฉันต้องขอประทานอภัยด้วยไหมคะ
เอาเถอะ เราไม่ถือหรอก แต่ที่เธอมาณแผ่นดินของเสด็จพี่จักรพรรดิพนมไพร มีจุดประสงค์สิ่งใดกันเล่า
กระหม่อมฉันลำพึง ตั้งใจเอาไว้ว่า จะเข้าเฝ้าเพื่อชมบุญบารมีพระองค์ท่านจักรพรรดิพนมไพรให้จงได้ไหมคะ
นี่ลำพึง
เพคะ
ไม่ได้ข่าวบ้างหรือใครที่ขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ฉัน จะไม่มีชีวิตกลับไปไหม
ถึงแม้ว่าความตายจะตั้งอยู่ตรงหน้า หม่อมฉันลำพึงก็ไม่กลัวไปคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป
ถ้า หากว่าเธอยืนยัน
นะเพคะ
ว่าต้องการเข้าเฝ้าเสด็จพี่ ฉันก็ไม่ห้ามแต่ถ้าหากว่าชีวิตของเธอหาไม่ฉันไม่รับผิดชอบนะ
เท่านี้ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแล้วเพคะ
ถ้าอย่างนั้นตามฉันมา
เพคะ
ตามฉันมานะ
เธอแน่ใจเหรอ
เอาเถอะนะ
เชิญเสด็จ
เก็บความสวยไว้ดีกว่าไหมอะ
ไปเร็ว
เถิดนาฉันขอบใจที่เธอเป็นห่วงฉัน แต่ฉันจะต้องเข้าเฝ้า
ไปงั้นรีบขึ้นเถอะ
ฉันข้ามน้ำข้ามภูเขามาไกลนะ ไม่ว่าจะมีกี่หมื่นกี่แสนกิโล ถึงแม้ความตายจะตั้งตรงหน้าฉันก็ไม่กลัว แต่เอ๊ะ ฉันเป็นผู้หญิงนี่นะ จะกำดาบคอนทนก็ไม่เคย เมื่อจะก้าวเข้าถ้ำเสือ ฉันจะใช้วิธีไหนดีนะ ถ้าอยากรู้ว่าจะใช้วิธีไหน ตามมาสิคะ
ลำพึงแน่ใจนะ
ถึงแล้ว
ลำพึง
เพคะ
เธอรออยู่ตรงนี้แล้วกัน ฉันจะไปทูลเสด็จพี่ก่อน
เพคะ
อย่างนี้เข้าไปด้วยกันจะได้ช่วยกันได้
ตื่นเต้นเหลือเกินไปค่ะ
นั่นน่ะสิ
ใจมันสั่นยังไงไม่รู้เนี่ย
ถอยบังคมได้ไหมคะเสด็จพี่
ถวายบังคมไปคะ
พนมพร เจ้ารับสั่งจากใคร ให้เข้าเฝ้าข้า ตอบ
เสด็จพี่เพคะ เย็นพระทัยก่อน เกล้าหม่อมฉันมีธุระสำคัญที่จะมากราบทูลเสด็จพี่
ถ้าหากว่ามีธุระสำคัญ ก็แจ้งต่อข้ามา แล้วรีบกลับสู่ตำหนักของตัวเอง
คือว่าณตอนนี้ มีสตรีนางหนึ่ง ต้องการที่จะเข้าเฝ้าเพื่อชมบุญบารมีของเสด็จพี่ นางตรัสว่า ถึงหากว่าชีวิตจะหาไม่ นางยืนยันจะเข้าเฝ้าให้ได้ไปค่ะ
ถ้าหากว่านางไม่กลัวด้วยความตายแล้ว นิพาพร
เพคะ
ไปบอกให้นางเข้าเฝ้า เดี๋ยวนี้
เพคะเสด็จพี่
ทำไมดุอย่างนี้
ลำพึง
เพคะ
เธอยังตัดสินใจทันนะกลับทันนะฉันเป็นห่วงเธอเหลือเกิน
หม่อมฉันลำพึง จะไม่ขอเปลี่ยนใจเพคะ
ก็ได้ถ้าหากว่าเธอยืนยัน เชิญข้างใน
ขอพระทัยเพคะ
มาแล้วเพคะ
เตรียมพานไว้รองเลือดด้วย
เพคะเสร็จพี่ เตรียมพานทองด้วย
เสียอารมณ์
ฉันจะเป็นลมเห็นเลือด จะต้องเห็นเลือดแน่เลยวันนี้
สวามิภักดิ์ องค์จักรพรรดิ มหากษัตริย์ ชาติสิงห์ พูดนำอำนาจ มาดนิ่ง ท้าทรงย่อหญิง พยอง ท่านบริพาท เกลียดสตรีเพศ สิ่งใด เป็นเหตุ ปัญหา ด้วยใจมุ่งมัน หม่อมฉันนั้นมา เพื่อปรารถนา สนอง แม้นว่าชะตา ชาตะ ถึงชีพวารัก มาลาย กล่าวพร้อม ยอมชีวี พลีถวาย โดยไม่มีใครขัดข้อง โอ้จอมกระหม่อม ปรเมศ ได้โปรดชายเนตร มามอง กราบพระบาทด้วยเพคะ
เสียดายความสวยเหลือเกิน
เธอว่าจะรอดไหม ไม่รอดตายแน่
ได้ฟังว่าทาง สุนทร เจ้าจงรีบถอนกลับเถิด คงไม่ ใจอ่อน ขอ เจิด จงรีบกลับเถิด นวลน้อง ต้องใช้พระแสง จับเชือด
เป็นบาปเราหรือเปล่าเนี่ย
นางเสียเลือดไหลนอง
โอ๊ย
ถ้าไม่กลัวด้วยความตายแล้ว
โอ๊ย
ใช่ค่ะเพคะ
ได้
ลำพึง
ข้าจะส่ง
แกตาย
ดวงวิญญาณเจ้าด้วยมือข้า
น้องเป็นไงบ้าง เลือดกระเด็นไหม สาดไหมเลือด
เดี๋ยวก่อนเถอะ
ตายหรือยังนะ
ดูพระองค์ท่านสิ
ไม่นี่ อะไรเนี่ย
อุ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะเพคะ ช็อกไปเลย
ดูพระองค์ท่านตาค้างไปเลย
เจ้า ยอมมอบกายถวายชีวี ต่อผู้บดีทรงกระแสมสุขสี หันสาง ยอม เป็นทาส ใต้เบื้อง บาทา ถวายชีวา ข้าสิ้น ทั้งอินทรีย์
โอ๊ย โอ๊ยเอาอีก
คงจะฆ่ากันไม่ลงแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิเพคะ ดูสิจุ่มพิษซะขนาดนั้น
พระองค์ท่านเราหน้าแดงเลยอะ
เสด็จพี่
โอ้ย
โอ๊ยพระองค์
องค์เป็นไรเพคะ
ไม่ฆ่าแล้วเหรอ
ไม่มีอะไร
มีด
เป็นอะไรไป
ดาว
พวกเจ้าอยู่เฉยๆ เตรียมพานไว้รองเลือดด้วย
เพคะ
เอ้าพานหอมไหม
พร้อม
สงสัยจะต้องเสน่ห์ลำพึงเอาเข้าแล้วสิ
สวยจังเลย
ก็สวยขนาดนี้
เจ็ดพี่ ทำไมไม่ฆ่านะ
ดูสิเนี่ยหลงได้ยังไง
เอาแล้ว
แม่
อ่อนแล้วอ่อนแล้วดูดู
เขินแทนน่ะ เอ้ย
โอ๊ย
หวานเสียว พานลองเลือดไหมพี่คะ พานทองคงจะไม่พอแล้วละมั้ง
ใจหายใจคว่ำ
ตายแล้ว เป็นอะไรไปแล้ว
เอาไปเก็บ ไปพักได้แล้ว
ไปทองลาไปคะ
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ